ต้นนี้นะคะก็คือปลูกครบ1เดือนแล้วนะคะ เริ่มปลูกเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ก็ได้เดือนกว่าๆนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่2ค่ะ ต้นที่2นี้ปลูกวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ค่ะ อันนี้ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือทุกต้นเลยค่ะ ยังไม่ได้เริ่มใส่ปุ๋ยยังไม่ได้เริ่มใส่อะไรค่ะ ก็คือปลูกให้ติดกันค่ะ อันนี้ก็ได้ครบ1เดือนแล้วนะคะ ค่ะมาดูต้นที่3ค่ะ ต้นที่3นี่ก็คือ ปลูกวันที่ 5 มิถุนายน 2565 นะคะ ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ ต้นที่3นี่ก็คือจะอยู่ในร่มกล้วย มีร่ม อันนี้ก็ไม่ได้พรางแสงให้นะคะ ก็ปลูกครบ1เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่อะไรเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าขาวก็จะพามาดูทุเรียนที่ปลูกครบ1เดือนแล้วค่ะ ก็คือวันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นะคะ แล้วก็ทุเรียนต้นนี้นะคะ ก็คือปลูกวันที่ 4 มิถุนายน 2565 ก็ครบ1เดือนแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นที่4นะคะ อันนี้ก็อยู่ในร่ม มีร่มกล้วยแล้วก็ร่มไม้ลวกอันนี้นะคะ ต้นนี้ก็ปลูกวันที่ 5 มิถุนายนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ได้ครบเดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มมีใบอ่อนแล้ว ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นที่4 ปลูกเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ แล้วมาดูต้นที่5ค่ะ ต้นนี้ทำพรางแสงให้ เพราะเจอแสงทางทิศตะวันตกอันนี้คือต้นที่ 5 มิถุนายน ปลูกเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 8 มิถุนายน 2565 วันนี้ก็วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 อันนี้ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ นี่คือต้นที่ 5 เดี๋ยวไปดูต้นที่ 6 นะคะ ต้นที่ 6 นี่ก็คือจะไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ ก็จะรกๆหน่อยนะคะ มีร่มกล้วย ร่มขนุน ร่มมะเฟือง มี ร่มอ้อยด้วยค่ะอันนี้ต้นที่6นะคะต้นที่6นี่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ พอดี อันนี้ต้นที่6นะคะ ต้นที่6นี่ก็คือพรางแสงให้ทางตะวันตกค่ะ ก็ไม่ได้รดน้ำมาหลายวันแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะ แต่วันนี้ก็คงต้องรดแล้วล่ะเพราะว่าดินเริ่มแห้งแล้ว อันนี้ต้นที่6ต้นนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป ทีนี้มาดูต้นที่7นะคะ ต้นที่7ค่ะ ก็พรางแสงให้ทางตะวันตกค่ะ อันนี้ปลูกไว้รอบบ้านนะคะ ไว้รอบบ้าน เดี๋ยวไปดูข้างนอกบ้านค่ะก็คือต้นที่8ที่9ที่10อันนี้ต้นที่7นะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะต้นที่7นี่ก็รู้สึกว่าจะปลูกวันที่6มิถุนายน2565ก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่8ต้นที่9ต้นที่10นะคะ อันนี้ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ก็จะรกหน่อยตอนนี้ ข้าวโพดก็สูงมากเลย อยู่ในป่าข้าวโพด ค่ะ เดี๋ยวพามาดูต้นที่9ก่อนนะคะ ต้นที่9นี่ก็ไม่ได้พรางแสงค่ะ จะมีร่มไม้ลวก ค่ะ เพราะให้รับแสงทางทิศตะวันออกค่ะพอที่ทางทิศตะวันตกก็จะมีร่มไม้ลวกค่ะอันนี้ต้นที่9ต้นที่9นี่ก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้อะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นที่8ต้นที่8นี่ ต้นนี้ไม่ใช่ที่9สิ เดี๋ยว ลืม <laughs> ต้นที่9และที่10เดี๋ยว จำไม่ได้ โอ้ ตอนนี้ข้าวโพดนะคะ มันจะมีแมลงมากินค่ะ อันนี้ต้นทุเรียน อันนี้ ต้นนี้รู้สึกจะเป็นต้น เนี่ยแหละสับสนระหว่างสองต้นเนี่ยแหละค่ะ ว่าต้นที่9หรือที่10เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็ ครบเดือนแล้วล่ะดูแล้ว มีแมลงกัดใบด้วย ค่ะ มีตั๊กแตนอยู่ตัวนึงเห็นไหม มีตั๊กแตน ค่ะ อยู่ในป่าข้าวโพดค่ะ ต้นนี้ก็จำไม่ได้นะคะระหว่างต้นที่9กับต้นที่10นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นที่8ก็อยู่ในป่าข้าวโพดเหมือนกัน รกหน่อยค่ะ ข้าวโพดก็ สูงมากเลย ออกขวักละ ต้องทำทางเข้าไป ต้นนี้ต้นที่8ค่ะ ต้นนี้ต้นที่8รู้สึกจะเป็นกิ่งกระโดง ค่ะ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะตั้งแต่ปลูก มานะคะเดือน หนึ่งละ ค่ะ วันนี้ป้าขาวก็พามาดูทุเรียนที่หลังจากปลูกครบ1เดือนแล้วนะคะก็คือเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่4ที่5ที่6ที่7มิถุนายน2565ค่ะวันนี้ก็วันที่8กรกฎาคม2565ค่ะก็คือพามาดู หลังจากที่ปลูกครบ1เดือนแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ว่าจะปลูกทุเรียนพันธุ์มูซานคิงที่จังหวัดสระบุรี จะสำเร็จไหมจะรอดไหมแล้วก็อีก4ปีจะเป็นลูกไหมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ